ตัวเอง
หืม
ดูโทรศัพท์รุ่นใหม่สิ อย่างสวยอ่ะ พี่ก็อยากได้ตัวเองนะพี่ก็อยากได้อ่ะ ซื้อให้หน่อยนะ
มึงพอมีให้กูยืมสัก10,000ก่อนปะวะ เดี๋ยวอีก2-3 วันอะกูคืนให้ เราเอาชาเขียวก่อนนะ อันนี้ชาเขียวแล้วก็อันนี้ด้วย อุ้ยนี่ก็น่ากินอะเอาอันนี้เอานี้ น้องเช็คบิลจ้ะ
ทั้งหมด 1,800 บาทค่ะ
ฮะ 1,800เลยเหรอ มึงกูมีเรื่องจะรบกวนมึงอีกแล้วว่ะ มึงพอจะมีเงินให้กูยืมอีก5,000ปะวะ หุย ชุดนี้สวยมาก อุ้ยเซตนี้ก็เลิศอุ้ยชุดนี้ยิ่งปังไปเลยอ่ะ อย่างนี้ไม่มีไม่ได้แหละ อุ๊ย แต่ตอนนี้ไม่มีตังค์อ่ะทำไงดีวะ อ๋อ คิดออกละ เฮ้ยมึง ว่างอยู่ปะวะ พอดีกูจะรบกวนมึงสักหน่อยว่ะ ช่วงเนี้ยกูไม่ค่อยสบายอ่ะ กูไม่สบายนิดหน่อยอ่ะมึง <coughs> มึงพอมีให้กูยืมสัก10,000ก่อนปะวะ เดี๋ยวอีก2-3 วันอ่ะกูคืนให้ อ่าได้ได้ได้ อืม <laughs> อีโง่ <laughs> ลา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 อีกต่อค่ะ วิ เอฟค่ะสวยไปไปค่ะเอฟ อืม อืม ก็ได้อยู่นะ ก็สวยอ่ะ น่าจะอร่อยอยู่อ่ะ น้องๆรับออเดอร์หน่อย
มาแล้วค่ะ
อุ้ยน่ากินน่ะ เราเอาชาเขียวก่อนนะ อันนี้ชาเขียวแล้วก็อันนี้ด้วย อุ้ยนี่ก็น่ากินนะเอาอันนี้เอานี้ แล้วก็อันนี้ด้วยนะ อันนี้ด้วย แล้วก็อันเนี้ย โอเคนะ คุณค่ะ
มาแล้วค่ะ
ขอบคุณจ้า อุ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ ถ่ายรูปก่อนดีกว่า อย่างนี้ต้องถ่ายรูป อวดเพื่อนสักหน่อย อ่า เชฟ โอเคลองชิมกันดีกว่า ชาเขียวก่อนละกัน อืม หอมอ่ะ อืม อร่อยมาก อืม เลิศ ว้ายอร่อยมาก อ่ะ ลองชิมกันดีกว่า โอ้ย อิ่มอ่ะ เป็นฟองเลย น้องเช็คบิลจ้ะ
ทั้งหมด1,800 บาทค่ะ
ฮะ 1,800เลยเหรอ
ค่ะ
ทำไมแพงจังอ่ะ
พอดีของเรานำเข้าจากอเมริกาใต้ทั้งหมดค่ะ
อเมริกาใต้เลยเหรอ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ เดี๋ยวพี่จัดการให้แป๊บนึง
โอเคค่ะ
รอแป๊บนึง ฮัลโหลมึงกูมีเรื่องจะรบกวนมึงอีกแล้วว่ะ คือ มึงพอจะมีเงินให้กูยืมอีก5,000ป่ะวะ เออรอบนี้คืนแน่อีก2-3 วันคืน เออกูต้องเอาไปจ่ายค่าห้องว่ะมึง พอดีอะถ้ากูไม่จ่ายวันนี้เขาต้องไล่กูออกจากห้องแน่เลยว่ะแล้วข้าวของที่อยู่ในห้องกูอะ กูต้องเป็นคนที่ไร้ที่อยู่แน่เลยว่ะมึง อ๋อโอเคมึงได้เออโอเค อืม มันต้องอย่างนี้สิวะ เท่าไหร่นะจ๊ะน้อง
1,800 บาทค่ะ
โอเคเดี๋ยวพี่สแกนจ่ายเลย อืม โอเค1,800 บาท เรียบร้อยจ้ะไม่ต้องทอนนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
อืม
ตัวเอง
หืม
ดูโทรศัพท์รุ่นใหม่สิ อย่างสวยอ่ะ
อืมสีนี้สวยอ่ะเนี่ยชอบอ่ะ สวยดีอ่ะ
ชอบสีเดียวกันด้วยอ่ะ เขาอยากได้อ่ะ ดูสิ ฟังก์ชันมันก็ครบอ่ะ
อืม
ถ่ายรูปก็สวย เขาอยากได้ตัวเองนะเขาอยากได้อ่ะ ซื้อให้หน่อยนะ ได้จริงๆซื้อให้หน่อยนะ
ได้สิจ๊ะสำหรับเตงอ่ะเขาให้ได้ทุกอย่างแหละ
เลย ดูสิดูสิ ดีมากเลย
สั่นเลย ทำไมดีวะ จะหาตังค์ที่ไหนมาเนี่ย ลองโทรหา มันจะรับสายเราบ้างวะ ลองดูก่อนแล้วกัน ฮัลโหลมึง มึงพอมีให้กู อ่ะฮัลโหล ฮัลโหล ตัดสาย อืม เอาไงดีวะ ทำไงดีทำไงดี ลองอีกคนหนึ่งดิ รับรับ ฮัลโหลมึง มึงพอมีเงินให้กู ฮัลโหล ฮัลโหล โอ๊ย เพื่อนก็ช่วยเหลือไม่ได้สักคนเลย อ๋อ คิดออกละ
สวัสดีครับ
อืม
100,000 บาทที่ขอไว้ได้แล้วนะครับ รวดเร็วทันใจไหมครับ
อ่า งั้นเดี๋ยวโอนเข้าเครื่อง
ครับ โอเคครับ เรียบร้อย
อุ๊ย ขอบคุณนะคะ
ไม่เป็นไรครับยินดีรับใช้ตลอด แต่เดี๋ยวก่อน ต้องใช้ต้นใช้ดอกให้ครบตามจำนวนนะครับถ้าไม่ครบแล้วก็รู้ๆกันอยู่
โอ๊ยแค่นี้เองครบอยู่แล้ว งั้นเดี๋ยวฉันไปก่อนแล้วนะ
ครับขอบคุณนะครับ
เขามาแล้วจ้ะที่รัก เขามีของมาเซอร์ไพรส์ตัวเองด้วยแหละ
ของอะไรอ่ะ
อะไรเอ่ยกล่องสี่เหลี่ยมพูดได้ด้วย
สีเหลืองพวกนี้ด้วยเหรอ
อืม
อ๋อรู้ละ
อ่ะ
วิทยุธานินใช่ไหม
โอ๊ย ไม่ใช่
แล้วอะไร
อันที่มีแอปเปิลน่ะ
อันที่มี แอปเปิล
เออที่มีแอปเปิลนะ
จะบอกตั้งแต่ที่แรกก็รู้แล้วเนี่ย
อืม
พายแอปเปิลใช่ไหม
<laughs> โอ๊ยไม่ใช่งั้นเฉลยเลยดีกว่า แทนแทนแทน นี่ไงโทรศัพท์เครื่องใหม่ที่เตงอยากได้อ่ะ
อุ้ย
ชอบไหม
ชอบมากเลยอ่ะ อุ้ย น่ารักจังเลย มากนะ
ฮัลโหลมึง เฮ้ยกูยังไม่มีเลยว่ะเดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะเว้ย
ชอบมากเลย ชอบมาก มาก
สำหรับเตงอ่ะเขาให้ได้ทุกอย่างแหละ ทำไมดีวะ ทำไมดีอ่ะ จะหาตังค์ที่ไหนคืนเนี่ย เอ้า โอ๊ย ทำไมดีวะ ฮัลโหลจ้า เงินที่ยืมมา100,000เหรอจ๊ะ ขอผัดไปก่อนได้ไหมจ๊ะพอดีว่ายังไม่มีให้อ่ะค่ะ ฮะ จะเอาดอกเบี้ย อ๋อแล้วจะเอาที่ไหนให้อ่ะขนาดเงินกินข้าวยังไม่มีเลย ฮะ ยังไงก็ต้องคืนเหรอ อุ้ยไม่มีให้หรอกจะเอาไหนคืนอ่ะไม่มีหรอกอุ้ย ถ้าขืนอยู่ต่ออ่ะพวกมันตามมากระทืบแน่ ไม่อยู่เลยเว้ย
เดี๋ยว ลูกหนี้ที่รัก จะรีบไปไหนจ๊ะ
ก็กำลังหนีเจ้าหนี้ที่รักอยู่นี่แหละจ้า
แล้วทันไหมจ๊ะ
ไม่น่าจะทันละจ้า
อ๋อถ้าไม่ทันถ้างั้นก็ เตรียมตัวแล้วกันนะจ๊ะ ไม่เจ็บ